สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาฟังความสั้นๆกันเนาะค่ะเนาะ อ่า สูงวัยกับการดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ การสูงวัยกับการดูแลตัวเองนี่เราต้องพยายามเฮ็ดจั่งใด การดูแลตัวเองสูงวัยจั่งเรานี่ จั่งค่อยสิให้เจ้าของ อ่า ยืดอายุ ไปอีก มีความสุขพร้อมกับยืดอายุพร้อม เราสิเฮ็ดจั่งใด อือ เรามาฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีคนมาถามเราว่า เป็นหยังคือขยันทำบุญ เราสิตอบว่าจั่งใด อืม คำตอบคือ เพราะบุญเป็นพลังงาน ที่มีพลังดึงดูดให้เรามีความเจริญในชีวิต มีความสุขในชีวิต ก้าวไปสู่ในเหตุผลที่ดี มีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต เราเป็นหยังคือสิบ่อยากทำบุญแม่นบ่ ผู้สูงวัยจั่งเราเป็นหยังคือสิบ่อยากทำบุญ ทำบุญไปนำ แล้วก็ไปวัดนำ ไปวัดไปรักษาศีลเจริญภาวนา ตามศาสนาพุทธของเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือการ อ่า สูงวัยกับการดูแลตัวเอง ดูแล ดูแลตัวเองด้านจิตใจ ถ้าคนเราบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตสิมีมาก เราสิเฮ็ดจั่งใดบ่ให้เราบุญน้อย คือขยันทำบุญ คนบุญน้อยนี่โดยมากเขาเจ้าสิมีความน้อยใจในเจ้าของว่าบุญน้อย เราลองมาคิดใหม่เบิ่งว่าเราบุญหลาย บุญหลายนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งเป็นคนให้เรา ให้มองเจ้าของว่ามีบุญ ยายจิตตาลงไปเทื่อหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่ง หนึ่ง เราเป็นคนที่ว่าทำบุญ สอง เป็นคนมีจิตใจที่ดี เราก็เป็นคนมีบุญได้ เราสามารถแต่งเติมเราเป็นคนมีบุญได้ เขาบอกว่าถ้าบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตสิหลาย ถ้าบุญหลายอุปสรรคในชีวิตสิน้อย แล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดให้เรามีบุญ เราปฏิบัติเอา บัดทีนี้ถ้าบุญอ่อนกำลังอ่อน หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมารู้จักในการทำบาปกับทำบุญเด้อค่ะเด้อ ทำบาป สิ่งใดเป็นบาปเราอย่าไปเฮ็ด มันสิเฮ็ดให้เรามีบุญ สิ่งใดเป็นบุญเราไปเฮ็ด สิเฮ็ดให้เรามีจิตใจที่ว่าเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดอิหยังเฮ็ดให้เราเป็นบุญแหน่ หนึ่ง อ่า รู้จักมีธรรมะ รู้จัก รู้จักมีธรรมะ รู้จักปล่อยวาง รู้จักเฮ็ดให้จิตใจเจ้าของ อ่า มีแต่ความสุข เราก็เฮ็ดให้เรามีบุญได้ บางครั้งเพิ่นเขียนไว้ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างต่างนานา เราสิเฮ็ดจั่งใดบ่ให้เรามี มีชีวิตเรามีอุปสรรค เราต้องวางพื้นฐานเราไว้ เราต้องวางพื้นฐานเราไว้ค่ะ บ่ให้ชีวิตเรามีอุปสรรค แต่ว่าการอุปสรรคที่เกิดจากการเก็บแก่เจ็บตะ เอ่อ เกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นวัฏจักร มันเป็นธรรมชาติ เรามีอยู่แล้ว แล้วเราเฮ็ดสิจั่งใดจั่งสิอยู่กับมันได้ความเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเราปล่อยวางเราบ่มีอุปสรรคดอกสบาย อิหยังสิเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด จั่งบอกว่าให้เรารู้จักในการทำบุญ ทำบุญบ่จำเป็นต้องบอกว่า อ่า บางคนบอกว่าไปทำบุญ บ่จำเป็นต้องวัดก็ได้ เอา อยู่ใกล้ใกล้บ้านเรานี่ก็ได้ มีคนที่ว่า อ่า ทำบุญกับคนก็ได้ ทำบุญกับสัตว์ก็ได้ ทำบุญกับ อ่า ในการแจกเสื้อผ้าในการหยังก็ได้ แต่ว่าถ้าเรานับถือศาสนาพุทธควรไปวัดแหน่ เพราะว่าเราสิต้องเอา อ่า ศาสนาเราไว้ แต่ว่าทำบุญอยู่ไสดีเบิด บัดทีนี้เว้าถึงว่าการอุปสรรคในการมีชีวิตของเราอาจสิมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเฮ็ดให้บ่มีความสุขได้ อ่า เรื่องทุกข์ภายนอกก็อำนาจวาสนา ชื่อเสียงเกียรติยศเรา เราเบิดงานทำ คนบ่นับหน้าถือตา เราอาจแม้แต่คนที่รักก็หมดรักเรา ทรัพย์สินที่เคยมีก็น้อยลง อ่า ถ้ารักษาไว้ได้ก็ได้ ถ้ารักษาไว้บ่ได้ก็เบิด เราสิเฮ็ดจั่งใดเรามีความสุข ปล่อยวาง อย่าไปยึดติดมัน อิหยังสิเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด <coughs> ชื่อเสียงเกียรติยศ มันบ่อยู่นำเราทนถาวร ร่างกายบ่อยู่นำเราทนถาวร เกิดแก่เจ็บตายมันมีอยู่แล้ว ทุกอย่างเสื่อมไปเป็นธรรมดา เราอย่าไปยึดติดแม้กระทั่งทุกอย่างอย่าง บ่ไปยึดติด ให้รู้จักปล่อยวาง แต่ว่าให้รู้จักทำบุญ มัน มัน มันสิแยกกันเป็นล็อกล็อกไปเดะ รู้จักทำบุญ แล้วก็รู้จักปล่อยวาง อย่าไปยึดติดอำนาจวาสนา มื้อใดที่ว่าเราเบิดอำนาจวาสนา เราสิบ่ได้เดือดร้อน เราสิสบายใจ อยู่แบบคนปกติคือเราเกิดมา ช่วงที่เราทำงาน เราทำงานให้มันดีที่สุด รู้จักเก็บ เก็บไว้บั้นปลาย ช่วงทำงานก็เฮ็ดบุญ ช่วง อ่า น้อยอยู่ก็เฮ็ดบุญ ช่วงเฒ่าก็เฮ็ดบุญ เฮ็ดให้มีความสุข โทษเด้อค่ะ <coughs> ความสุขมันบ่หนีจากเราไปไส หั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปล่อยวาง บัดทีนี้เขาบอกว่า การมีทรัพย์สมบัติทุกอย่างความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต ก็ต้องมีบุญมีมากเพียงพอ มันแม่น แต่ว่า เราต้องรู้จักว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเสื่อมไป แม้นเราสิมีทรัพย์สินหลายปานใด สักมื้อหนึ่งมันเสื่อมไป เราต้อง เราต้องเฮ็ดให้เราอยู่ได้เดะ การมีบุญบ่แม่นต้องรวย การมีบุญบ่แม่นต้อง อ่า การมีบุญบ่แม่นต้องรวย การมีบุญบ่แม่น อ่า เขาเอิ้นยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ มีคนรับนับหน้าถือตาหลายหลาย เราไปติดเดะ เราสิติดดี ตอนที่เราติดดีล่ะ ถ้าเราพังลงมาเราสิอยู่บ่ได้ บัดทีนี้ถ้าเราปล่อยวาง จะอยู่ในสภาพใดล้วนต้องอาศัยบุญทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยากอยู่แบบพอมีพอกิน หรือคิดจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือพระ แม้กระทั่งปรารถนาที่จะอยู่ แบบหมดกิเลส บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมีบุญถึงบารมีถึง ถึงจะดำรงอยู่ในสภาพนั้นได้อย่างมั่นคงและมีความสุขด้วยเหตุนี้เราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสั่งสมบุญ บุญคือการกินการทานเฮาหั่นล่ะ อ่า อ่า เว้าเรื่องแบบว่าแม้แต่กระทั่งที่จะปรารถนาหมดกิเลสนี่ก็บรรลุนิพพาน มรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ต้องมีบุญถึงจะมีบารมี แต่ว่าเราสามารถเฮ็ดได้เดะ ปล่อยวางอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เป็นการปรารถนาซึ่งทำความดีทั้งหลายหั้นล่ะ บัดทีนี้ถ้าเราทำความดีทั้งหลาย เราบ่ต้องคิดว่าเราสิได้นิพพานบ่ อย่าไปคิด เราสิได้บรรลุผลมรรคผลบ่ เราอย่าไปคิด เราสิได้ อ่า ไอ้นิพพานบ่ เราอย่าไปคิด ทำดีอย่างเดียว ทำดีแล้วก็ปล่อยวางอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิเกิดกับเราเอง เพราะว่าหยังรู้บ่ บุญคือเบื้องหลังของความสุขความสำเร็จในชีวิตที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าเรามี มี มีบุญแล้ว คือการปฏิบัติ บ้านเราเอิ้นง่าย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 ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีล บุญมีเอง บ่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า รักษาศีล มีบุญ คนมีบุญคือคนรักษาศีลให้ว่าจั่งซั้นซะ รักษาศีลห้านั่นล่ะคือคนมีบุญ รักษาศีลห้าคือคนมีบุญ เราบ่ต้องคิดถึงบรรลุมรรคผล บ่ต้องคิดถึงพระพระนิพพาน บ่ต้องคิดถึงหยังอยู่หั้น มันรวมอยู่ในหั้นเบิดคือคนรักษาศีล คนรักษาศีลนั่นล่ะคือคนมีบุญ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่ใส่ร้าย ไม่ใส่ใส่ร้ายคนดี ให้เป็นคนชั่ว ไม่นินทาคน ไม่กินเหล้าเมาสุราแล้วหาเรื่องคน คือคนดี หั้นเราไปคิดถึงว่าเราต้องเป็นคนดี อ่า ปฏิบัตินั่นปฏิบัตินี่จั่งสิได้เป็นอรหันต์ อันนั้นเราปวดหัวตาย ศีลห้าอย่างเดียว หนึ่ง บ่ฆ่าสัตว์ แต่ว่ายายจิตนี่สิบ่คือหมู่นะ หั้นคำว่าบ่ฆ่าสัตว์ของยายจิตนี่ ยายจิตสิมีสติ หนึ่ง ถ้าสัตว์ ถ้าสัตว์ที่มันมีพิษนี่เราต้องระวัง สอง ใจคนคือกันให้รักษากันให้ดีที่สุด เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีกับสัตว์ กับคน แต่ว่าเน้นสูงสุดคือคน ไปรักษาชีวิตงูที่มันมีพิษ แต่ว่าฆ่ากันเอง ฆ่าคนกันเอง สำหรับยายจิตนี่ ยายจิตบ่ บ่ บ่นั่นนะ ประเภทนี้ ยายจิตสิถือคนเป็นส่วนใหญ่ ห้ามฆ่าสัตว์ อย่าไปฆ่าคน อย่าไปใส่ร้ายคน คนนำกันนี่ล่ะ อย่าไปเว้าพื้นเขา อย่าไปใส่ร้าย ลดลงมาก็สัตว์เลี้ยง เมตตาต่อคนนำกันแล้วก็สัตว์เลี้ยง หั้นสัตว์มีพิษให้รู้จักใช้สติ มันสิตอดเรา อย่าลักทรัพย์ อย่าไปลักทรัพย์ของคน รักษาศีลน่ะ แม่นเบิด อย่าไปพูดผิดในกาม อย่าให้เขานินทาเราได้ อย่าพูดเท็จ อย่าพูดส่อเสียด อยู่ในหั้นเบิด อย่ากินเหล้าเมาสุราหาด่าคนอื่น รักษาทวารทั้งหก ตามองไป อย่าไปใส่ร้ายว่าเขาเราเว้าพื้น จมูก ดมกลิ่นที่บ่พึงไปสมไปด่าเขา ปาก ไปเว้าพื้นเขา หูได้ยินแปลความไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ไปเบิ่งโลดเดี๋ยวนี้ เชื่อกันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเบิด หั้นเราเบิ่งในโซเชียลเราสิรู้ เชื่อคนง่าย รักษาชีวิตเจ้าของ โดยการอย่าเชื่อคนง่าย รักษาศีล ถ้ามีทุกข์ก็มรรคแปด ดับมัน มรรคแปดคือการดับทุกข์ จบ ง่ายง่ายหั้นล่ะคือคนมีบุญ คนมีบุญคือรักษาศีลห้า คนมีบุญคือเอาอริยะ เดินทางสายกลางด้วยอริยสัจนั่นล่ะ มรรคแปด มื้อนี้สำหรับ อ่า ผู้สูงวัยกับการดูแลตัวเองก็มีแค่นี้ค่ะ มื้อนี้เว้าเรื่องคนมีบุญ คนมีบุญคือคนรักษาศีลห้า คนมีบุญคือคนรู้จักทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ดับทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นให้เฮามาเบิดแล้วเฮาปฏิบัติเอา เฮาอย่าคิดว่าเฮาสิไปเฮ็ด พระพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดให้เฮามาเบิดแล้วตรัสรู้เพิ่น อย่าไปตรัสรู้คือเพิ่น เฮาตรัสรู้คือเพิ่น เฮาตั้งศาสดาใหม่ ศาสนาใหม่ ขอบคุณค่ะ